ก็สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับพี่เตียวนะครับคลิปเนี้ยพี่จะมาบอก 4 จุด checklist นะครับที่เป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยทำโจทย์มาถูกทางแล้วนะครับก็ทุกครั้งที่เราทำโจทย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเนาะ เราก็จะมีหนังสือเล่มหนึ่งหรือว่ามีโจทย์ชุดหนึ่งหรือว่าฝึกทำโจทย์ไปเรื่อยๆหรือว่าใครที่เข้ามาใหม่ๆก็จะเริ่มที่อาจจะเป็นเลขเล่มเขียวเล่มเหลืองหรือว่าเลข 1,800 ข้อก็แล้วแต่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่พวกเราสมควรจะรู้นะครับก็จะเอามาบอกนะว่า ไอ้ที่เรานั่งทำโจทย์อยู่เนี่ยมันถูกทางหรือผิดทางนะครับพี่เคยบอกไปในคลิปก่อนแล้วว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยไม่ว่าน้องๆจะเรียนที่โรงเรียน drop เรียนหรือว่าเรียนกวดวิชาหรือว่าเรียน online นะครับหลักการมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้ง4อย่างเนี่ยมันต่างแค่สภาพแวดล้อมนะครับแต่ว่าสิ่งที่พี่จะบอกเนี่ย คือจุดเช็คว่าเราเนี่ยทำมาถูกทางหรือเปล่านะครับสมมติว่าเราทำเลขสักชุดหนึ่งหรือว่าฝึกทำเลขอยู่เนี่ยนะครับให้เราดู4อย่างนี้ว่ามันใช่ไหมนะครับอันดับแรกเนี่ย เวลาเราฝึกฝนอยู่เนี่ยเราต้องรู้สึกว่ามันสนุก เหมือนเราเล่นบาสเหมือนเราเตะบอลอะหรือว่าเราฝึกเล่นกีตาร์ เราต้องมีความรู้สึกว่าเราสนุกกับมัน นะเหมือนถ้าเกิดเราทำโจทย์ไปแล้วเรารู้สึกว่าเราสนุกเรามีความสุขที่เราได้ทำโจทย์ อารมณ์เดียวกับนั่งเล่น ROV ยิ่งตีมากตีซ้ำๆๆๆๆทำไมเราเล่น ROV 10 ตา 20 ตาไม่เบื่อเพราะเราสนุก เรามีความสุขทำไมเราเตะบอลกลางแจ้งแดดร้อนๆทำไมเรา ไม่เบื่อ เราเล่นบาสกลางวันน่ะเหงื่อโซกอะเหนื่อยไหมเหนื่อยทำไมเราไม่รู้สึกเบื่อล่ะเพราะมันสนุกถ้าเรามีอารมณ์สนุกเนี่ย อันเนี้ยถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับข้อแรกนะข้อที่2ทุกครั้งที่เราฝึกฝนน่ะเราเริ่มจับจังหวะของเราได้ว่าเราผิดน้อยลง เรามีการพัฒนาในการทำโจทย์มากขึ้นเหมือนกับว่าเราเริ่มแกะโจทย์ได้มากขึ้นเราทำได้มากขึ้นเดิมเนี่ยช่วงแรกๆของการฝึกฝนเนี่ยเราบางคนทำไป20ข้อก็เริ่มล้าเริ่มท้อนะครับ จนกระทั่ง ถึง300ข้อ ถามว่าช่วงแรกพี่เป็นไหมพี่เป็นมั่วๆเหมือนพวกเราอ่ะคือทำโจทย์แบบมั่วๆไม่มีใครมาบอกมาเทรนใช่ป่ะแต่เนี่ยมาบอกแล้วนะว่าช่วงแรกอ่ะในการทำโจทย์อ่ะสี่เฟสหลักอ่ะคือเช้า 50ข้อบ่าย50ข้อเย็น50ข้อแล้วก็ดึกๆอ่ะประมาณตีหนึ่งเนี่ย50ข้อ ถ้าเราเข้าใจ4เฟสหลักเนี่ยเราจะทำได้โจทย์วันได้หนึ่งประมาณ200ข้อ แต่ถ้าเกิดใคร อัดหนักๆหน่อยขยันขยันหน่อยนะเราจะทำได้วันหนึ่งประมาณ300ข้อถึง400ข้อนะครับแต่ไม่เป็นไรนะสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆนะครับก็เริ่มที่20ข้อ10ข้อก่อนนะครับมันเป็นเรื่องปกติของการฝึกแต่เวลาเราฝึกมากๆมันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆอารมณ์เหมือนเล่นบาสเลยนะเล่นใหม่ๆ15นาทีก็เหนื่อยหอบใช่ป่ะสักพักหนึ่งก็เริ่มเล่นนานขึ้นเริ่มว่าวิ่งมาราธอนอ่ะเริ่มวิ่งนานขึ้นอารมณ์เหมือนกันนะครับข้อที่2ก็คือ ผิดน้อยลงแล้วก็ทำได้มากขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับข้อที่3นะ มีข้อ 1 ข้อ 2 แล้วนะครับข้อที่ 3 คือเราสามารถแก้โจทย์ได้เรื่อยๆไม่มีตัน หมายความว่าใครเอาโจทย์มาถามเราสามารถตอบได้หรือว่าแกะโจทย์แก้ไปเรื่อยๆส่วนใหญ่น้องๆที่เป็นอ่ะคือทำโจทย์ไปเรื่อยๆแต่ไม่มีกรอบหมายความว่า ทำชุดเนี่ย100ข้อเนี่ยใช้เวลา3วันกว่าจะจบ อันนี้ผิด เราต้องบีบตัวเองนิดหน่อยว่าชุดเนี้ย100ข้อเนี่ย ใช้เวลา3ชั่วโมงได้ไหม3ชั่วโมงต้องจบได้ไหม แล้วก็ต้องมาเข้าข้อ1ข้อ2คือทำผิดน้อยลงแล้วก็แก้โจทย์ได้เรื่อยๆไม่มีตัน พี่ถึงบอกว่าเฟส1อ่ะ9โมงถึงเที่ยงหรือว่า บ่ายโมงหรือว่าบ่าย2ถึง4โมงเนี่ย100ข้อทำได้ไหมทำแบบทำไปเรื่อยๆไม่มีตันอันนี้คือสัญญาณที่ดีก็คือยิ่งทำยิ่งมีความสุขมันจะสอดคล้องกันนะครับข้อที่4นะครับ ทุกครั้งที่มีการ test เนี่ยคะแนนคงที่นะครับคะแนนคงที่หมายความว่าไงหมายความว่า ในการ test รวมข้อสอบเนี่ย คะแนนเราสมมุติว่าเราได้ 80% เราก็สมควรจะ 80% คงที่ไม่ใช่ test ชุดเนี้ย 80% อีกชุดหนึ่ง 60 อีกชุดหนึ่ง 40 แปลว่าเราแน่นไม่จริง นะวิธีเช็คว่าเราแน่นไม่จริงอะไรเราก็กลับไปทำ box scale test ก็คือ test ทีเรื่อง test เลขยกกำลัง test พหุนามทุกเรื่องมันต้องได้ 80 มันจะไม่มีเรื่องไหนแหว่งใช่ปะ พอไม่มีเรื่องไหนแหว่งแล้วเรามา test ข้อสอบจริงอ่ะไอ้เรื่องที่เราผิดอ่ะมันคือเรื่องที่เราแหว่ง ก็คือเรื่องที่เราไม่ได้เช่นคนเนี้ย ผิดข้ออะไรเราดูเลย พื้นที่ผิวอ่อนก็กลับไปแก้พื้นที่ผิวแก้ยังไงแก้ก็ทำเยอะๆก็กลับไปดู1 2 3 1ทำแล้วมีความสุขไหม2ทำแล้วผิดน้อยลงไหม3แก้โจทย์แบบ ไม่ตันได้ไหมฉะนั้น ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าสี่ข้อนี้ที่พี่บอกมาคือ1ทำแล้วสนุกไหมมีความสุขไหม2ทำแล้วพัฒนาไหมผิดน้อยลงไหม3แก้โจทย์ได้เรื่อยๆไหม4คะแนน test ข้อสอบเนี่ยคงที่ไหม นะถ้าเราเข้าใจสี่ข้อนี้ยังไงเราก็เก่งแน่ๆนะครับเก่งแน่ๆนะ ถามว่าถ้าเกิดยังไม่มี2 3 4แก้ยังไงมาดูที่ข้อ1ก่อนทำใจให้มันชอบก่อนทำใจให้มันชอบทำโจทย์ก่อน ทำใจให้มันชอบคณิตศาสตร์ทำใจให้มันชอบ รักที่อยากจะทำอ่ะเพราะเราอย่าลืมว่า ยิ่งเราทำมากยิ่งเก่งเร็วถูกปะ ยิ่งเราทำมากยิ่งเก่งเร็วเหมือนอารมณ์ว่าว่ายน้ำอ่ะ ถ้าเราฝึกว่ายน้ำอาทิตย์ละ1วันแล้วก็อาทิตย์ละ1ชั่วโมงนะกับฝึกทุกวันวันละ 2-3 ชั่วโมงอ่ะเราคิดว่าอันไหนมันเก่งเร็วกว่า ถามอีกครั้งนะถ้าเราฝึกว่ายน้ำอาทิตย์ละ1วัน แล้ววันนั้นน่ะก็คือฝึกแค่ชั่วโมงเดียว ว่าก็คือสรุปว่าฝึกอาทิตย์ละชั่วโมงอ่ะกับฝึกทุกวันวันละ 2-3 ชั่วโมงอันไหนเก่งกว่า อันไหนไปเร็วกว่า แน่นอน ว่ายน้ำทุกวันวันละ 2-3 ชั่วโมง มันคืออารมณ์เดียวกัน นะแต่แค่ใส่ความชอบเข้าไปเหมือนเล่น ROV เหมือนเล่นเกมเหมือนเตะบอลเหมือน เฮ้ยขอพักหน่อยขอเล่นเกมหน่อยอารมณ์นั้นอะแต่เปลี่ยนจากอารมณ์อยากเล่นเกมกลายเป็นอยากทำโจทย์ได้ไหม มันจะพัฒนาคนละเรื่องเลยแล้วมันจะไปเร็วมากนะครับการทำโจทย์เลขในเลขม.ต้นเนี่ยพี่เคยบอกไปแล้วว่าไม่ควรเกิน1เดือนถึง1เดือนครึ่งต้องจบแหละ นะ ไม่ควรเกิน1เดือนถึง1เดือนครึ่งต้องจบยังเล่มเหลืองเนี่ยใครมีเล่มเหลืองอยู่อะยกตัวอย่างก็ได้เล่มเหลืองที่คิดว่าทุกคนคงมีอะ4วันจบ ควรทำแค่4วันจบแต่ถ้าเกิดมือใหม่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ควรเกินเดือนก็คือเรื่องละวันเลยนะครับอย่าไปเสียเวลาในเรื่องที่ไม่ได้ใช้เยอะอย่าไปอิงกับโรงเรียนเยอะเพราะ วิชาที่โรงเรียนไม่มีแทบจะไม่มีประโยชน์ในการเตรียมสอบเลยเอาตรงๆนะแทบจะไม่มีประโยชน์เลยสุดท้ายแล้ว โรงเรียนก็กลายเป็นที่สร้างภาระงานมากกว่านะครับฉะนั้นเราต้องคุยตัวเองให้จบว่าถ้าเกิดเราอยากจะเก่งที่พี่บอกไป4ข้อไปถามตัวเองดูว่า4ข้อที่บอกเนี่ยมันใช่ไหมถ้าใช่แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วแต่ถ้าไม่ใช่แก้ไขซะนะครับก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ